มะนาวแพงเด้อพี่น้องปลูกกินปลูกอยู่เด้อแม่เพนก็ปลูกอยู่กำลังจะ
เอ้ยบ้านนี้ อืม
ทำลูกตอนนี้แม่เพนกำลังจะทำลูกมะนาว
ทำลูกหรือทำสาว
ทำสาวทำลูกมะนาว ที่ชัยนาท
อืม
ราคาขยับขึ้นเยอะเลย
ลูกละ
จากเมื่อก่อนเด้อเขาขยับขายกันเมื่อก่อนมันขายแค่ลูกละ6
อืม
บาท7 บาท
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันขึ้นที่9 บาท
บาททีโด
ผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบเนาะในเทศบาลเมืองชัยนาทช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษาถือว่า
อาจจะถึง15 บาทนะนี่หรือถึงแล้ว
อาจจะพุ่งถึง15ลูกใหญ่
ปาด
ค่ะ ถือว่าเป็นเดือนเทศกาล ใหญ่ของคนไทยคือเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
สงกรานต์
เป็นเทศกาลสงกรานต์ของคนไทยเนี่ยมันก็สิกินตำส้มตำแซ่วตำซ่ากอยลาบต้มเนาะค่ะ
เออ เออ
บ้านได้เมืองได้กระซุ่มแซวกันค่ะซึ่งจะเป็นสินค้ายอดฮิตของคนไทยนำมาประกอบอาหารมาทำลาบทำต้มทำ
มันก็ขาดมะนาวไม่ได้เนาะ อืม
ส้มตำทำกอยทำนี้อย่างนี้แหละค่ะ
หรือแม้แต่มะนาวปั่น
จ้านั่นแหละมันออกผลผลิตน้อยมากเขาว่ามันแรงหรือเปล่า
ก็มันแรงนี่แหละ
ล่าสุดพบว่ามะนาวขนาดใหญ่ปกติขายอยู่ลูกละ 7-8 บาท มันสิขึ้นอยู่ถึง9 บาทพูนะคะแต่ขนาดจัมโบ้นะคะขาดตลาดมะนาว มันผลิตไม่ทัน เขาบอกว่าจากเดิมลูกละ6 บาทก็ขึ้นไปที่7 บาท แต่ถ้าเหมาซื้อ5 ลูกมันก็30 บาทขนาดเล็กราคาขยับตาม ก็จากเดิมลูกละ3 ถึง 4 บาทมันขยับมาลูกละ5 บาท
คือมันมีหลายขนาด
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอากาศมันร้อนมากมันทำให้มะนาวน่ะ
อืม
มันใหญ่บ่ทัน
อืม
ค่ะปลูกจังได้มันก็บ่ใหญ่เพราะว่าคนเฝ้าไปเด็ดเฝ้าไปเอามาขายความต้องการตลาดมันสูงทำให้ราคามันปรับตามกลไกของตลาดคาดว่ามะนาวในช่วงสงกรานต์เนี่ย
อืม อืม
ปีนี้จะสูงถึงลูกละ10 บาท ถึง15 บาท
ก็อาจจะเป็นไปได้
ปาด กินมะขามเปียกพี่น้อง
อ๋อ ถ้าใครมีสวนมะนาวก็หนีจากสวนไม่ได้
เขาสิเป็นหลัก
นอนเฝ้าเลย
<laughs> พี่น้อง
<laughs> ยิ่งกว่าทองคำนะนี่
แม่เพนจะบอกนะ
เออ
บ้านแม่เพนเนี่ย ทำกับข้าวนะ
อืม
ใส่ลาบกับใส่มะขามเปียกได้ค่ะ
เออก็ทดแทนทดแทนทดแทน
อร่อยด้วยระบายดีทดแทนกันแล้วก็รสชาติก็ดีด้วย
อืมอืม
พี่น้องลองไปทำดูเด้อ แม่เพนอยู่กับคุณยายข้างบ้านคุณยายแม่พี่โอนอุมาสิงห์สิริเนี่ยน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนเนี่ย
เออ
เพิ่นเสียแล้วแหละแม่เพนมาอยู่
เวลาทำกับข้าวใช่ไหมเวลาทำกับข้าวใช่ไหม
แม่เพนมาอยู่ขอนแก่น
อืม
คุณยายทำกับข้าวเก่งมากคุณยายสายเพิ่นเสียแล้ว
อืม
บ้านแม่เพนก็อยู่ใกล้ๆ
บ้านติดกัน
เวลาบ้านติดกันเวลาคุณยายทำกับข้าวเนี่ยคุณยายชอบเอาน้ำมะขามเปียกเนี่ยไปใส่หมู
อืม
แล้วก็ไปขยำขยำขยำ
อืมอืมอืม
เนื้อหมูจะนุ่มคุณยายบอก
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เพิ่นก็ไปปั้นปั้นก้อนหมูนะคะแล้วเพิ่นก็เอาน้ำนะไปออด
อืมอืม
พี่น้องรู้จักเอาน้ำที่เห่าคั้นออกจาก
เขาเรียกน้ำออดน้ำออด
น้ำคั้นออกจากก้อนหมูนะไปออดก่อนแล้วก็เอา
เออ เมื่อก่อนลาบเป็ดก็มีน้ำออดเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็
เออ
เอาหมูลงไปรวนอีกทีนึง
อืม
แล้วก็ปลาราดพริกเนี่ย
ก็เน้นมะขามเปียก
ใส่มะนาวใส่มะนาวมันไม่เข้ากันเลยนะคะพี่น้อง
มันไม่อร่อยเท่ามะขามเปียกด้วยซ้ำ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่มักหลายทำให้เพ่นเฮ็ดอันปลาราดพริกเนี่ย
เออ อืม
จำคุยจนบ่เหลือน้ำพูแล้ว
เอ้ยบ่เหลือบ่หรอ
แล้วมาก
ที่สำคัญมันระบายดีด้วย
ระบายดีมันอร่อย
มะขามเปียกนี่
ใส่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปพึ่ง
ขณะวัน นั้นฉันไปแวะที่ร้านตลาดท่าหิน
จ้า
ฉันจะกินลาบเป็ดไง
เออ
พอดีมีคุณยายคนหนึ่งแกเอาลาบเป็ดมาขาย
จ้า
แกก็คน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 ใหม่ๆเลยล่ะ
เออ
คนแล้วก็ใส่ถุงให้ฉัน
จ้า
แกบอกมะนาวแพง
แกใส่อะไรให้
ใส่มะขาม
นั่นล่ะ เขาก็ใส่มะขามมันก็รสชาติด
แกก็ใส่มะขาม
ี
ส้มตำก็เหมือนกันนะ
พี่น้อง ส้มตำก็เหมือนกัน
เขาจะมีมะขามเปียกผสมกับน้ำปลาร้า
ใช่
เออเขาปรุงอย่างดีมาเลย
นี่แหละมัน
มะนาวก็ใส่
ลดต้นทุน
แต่มันก็จะลดต้นทุนได้เออ
ใช่ แม่เพนอยู่ฟาร์มเด้อแม่เพนต้มปลา
อืม
อาทิตย์ที่แล้วพ่อหมอแม่หมอป้าเพชรมานี่แม่เพนทำกับข้าว
จริงๆยอดใบมะขามอ่อน
ใช่
ก็ได้
ใส่
เออ
มะขามเปียกนี่ลงไป
มะขามเป็นฝักดิบๆก็ยังได้อีก
รสชาติดี นั่นเลยมันอร่อย
เออ
แล้วมันเฮ็ดให้น้ำต้มป่าของเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้น้ำต้มป่าข้าวข้นหน้าสด
เออเออ ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้วิธีที่เราจะแก้ไขก็คือจะประหยัดเงินในกระเป๋าได้
น่ากิน จ้า จ้า
ถ้ามะนาวมันแพงมากๆอะไรทดแทนที่มันเปรี้ยวได้
อะไรทดแทนกันได้ ใช่
เราก็นำสิ่งนั้นมาใช้มาทดแทนกันมาประยุกต์ใช้
มาประยุกต์ มาใช้แทนกัน
จะไปคิดแต่ว่า
จ้า
แต่มันมีนะคนบางคนเวลาพูดเรื่องเอา
ค่ะ
อะไรมาทดแทนนี่เขาก็จะมีมุมหนึ่งที่เขาแบบต่อต้านอะ
ค่ะ อ่า
อะไรประเภทยำมันก็ต้องมะนาวอยู่แล้วจะเอามะขามไปใส่หมาตัวไหนมันจะแดกได้อย่างเงี้ยบางคนมันจะเป็นประเภทอย่างเงี้ย
จ้า จ้า ค่ะ
คือบางคนเขาเคยกินยังไงเขาจะกินอย่างนั้นเขาจะไม่ยอมลดลงมาเลยล่ะ
เออ เออต้องปรับ
อันนั้น ก็แล้วแต่คนแต่อย่างพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่ผมเป็นคนบ้านนอกไง
จ้า จ้า
แล้วผมชอบกินอาหารตามฤดูกาล
บ้านนอกบ้านนอก
คนบ้านนอกไงดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
อ่า อุ้ย
เอ
หน้าก็ทันสมัยอยู่ด้วยแหละ
อใจบอกว่าไปทำหน้ามันเกาหลีใต้เนี่ยใครจะเชื่อ
อุ้ยอุ้ย ฉันว่าเธอต้องไปทำหน้ามาจากเกาหลีแน่เลย
ไปทำมานิดนึงพูดแล้ว
เมื่อ <laughs> เธอบ้านนอกบ้านนอกใช่ไหมแต่หน้าเธอดูเกาหลีเกาหลีนะ
เออเออ เออเกาหลีไหนนี่เกาหลีเหนือเหรอ
เว้ย
หน้าใหญ่ๆมันอิมจงฮึนเหรอพูดแล้ว
<laughs>